ครับกราบสวัสดีพี่ๆ FC ร้านมรดกพระเครื่องทุกๆท่านนะครับ EP นี้เป็น EP 484 นะครับ เป็นรายการพระบ้านยอดนิยมนะครับ วันนี้นะครับช่องทางการติดต่อนะครับ เบอร์โทรนะครับ 0969026829 นะครับ ID Line 0967240203 นะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ สนใจติดต่อได้เลยนะครับ เบอร์โทรนะครับ 0969026829 นะครับ ID Line 0967240203 นะครับ เดี๋ยวเรามารับชมองค์ที่ 1 กันเลยนะครับ องค์ที่ 1 นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อรวยนะครับพี่นะครับ นี่นะครับสวยๆเลยนะครับพี่ นี่ครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อรวยนะครับ ลงยาแดงนะครับ เป็นน่าจะเป็นเนื้อ อัปปาก้านะครับพี่นะน่าจะเป็นเนื้ออัปปาก้านะครับ สวยๆเลยครับพี่นะจมูกโด่งๆเลยครับพี่นะครับ ดูนะครับ เป็นเหรียญลงยาแดงนะครับ หลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับ พี่นะครับ จังหวัดอยุธยานะครับ นี่นะครับ สวยๆเลยนะครับ เหรียญหลวงพ่อรวยนะครับ เหรียญแรกเลยนะครับ พี่นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เลข4เลข849นะครับ เลข849นะครับ สวยๆเลยนะครับ เป็นเหรียญพัดยศนะครับ เหรียญพัดยศหลวงปู่โตะนะครับ นี่นะครับ เหรียญเลื่อนมณศักดิ์พัดยศนะครับ พี่นะครับ เหรียญสวยๆเดิมๆนะครับ ปี59นะครับ ทันหลวงพ่อรวยปลุกเสกนะครับ พี่นะ ทันหลวงพ่อรวยปลุกเสกนะครับ นี่นะครับ เม็ดตาคมๆเลยพี่นะ นี่ครับ เอาไป 1,000 บาทนะครับ พี่ 1,000 บาทนะครับ องค์ต่อมานะครับ เป็นพระสมเด็จจิตรลดาครับพี่นะครับ พระสมเด็จจิตรลดานะครับ นี่ครับ เป็นพระสมเด็จจิตรลดานะครับ สวยๆเลยนะครับ พี่ๆดูนะครับ นี่นะครับ สวยๆเลยนะครับ นี่ครับ เป็นเนื้อมวลสารนะครับ ออกปี 09 นะครับ นี่ครับ ออกปี 09 นะครับ นี่ครับ ในหลวงรัชกาลที่ 9 เป็นประธานพิธีนะครับ รุ่นนี้นะครับ ออกปี 09 นะครับ นี่ครับ สวยๆเลยนะครับ เป็นมวลสารนะครับ นี่นะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะครับ นี่นะครับ มีใบรับมอบมาด้วยนะครับ ฝากพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับพี่นะครับ ใครเข้ามารับชมแล้วนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ต่อมานะครับ องค์นี้นะครับ องค์นี้นะครับเป็นเหรียญ เขาเรียกว่าเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับนี่สวยๆเลยครับ นี่ครับเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับ นี่นะครับ ปี11นะครับเขาเรียกว่าเหรียญแม่ทัพนะครับพี่นะ นี่เขาเรียกว่าเหรียญแม่ทัพนะครับพี่นะครับ นี่นะครับเหรียญแม่ทัพนะครับสวยๆเลยนะครับ นี่ครับเหรียญแม่ทัพนะครับ นี่สวยๆเลยนะครับเอาไป700 บาทครับพี่นะขอ700 บาทครับพี่ ต่อมาองค์ที่2นะครับ เป็นรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อพรหมนะครับนี่เก่าบ้านๆเลยครับพี่องค์นี้นะครับ สวยมากเลยครับพี่องค์นี้นะครับนี่ เก่าบ้านๆเลยครับหลวงพ่อพรหมนะครับหลวงพ่อพรหมนะครับสวยๆเลยนะครับ นี่ครับ นี่นะครับหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ สวยมากครับพี่องค์นี้นะครับสวยมากครับเป็นรูปหล่อปั๊มพิมพ์เข่ากว้างนะครับ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ นี่ครับรูปหล่อปั๊มเข่ากว้างหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ รูปหล่อปั๊มเอาไป900 บาทนะครับพี่นะ900 บาทนะครับ ลงต่อมาเป็นพระ ผงสุพรรณนะครับเป็นพระผงสุพรรณรุ่นจงอางศึกนะครับ เนี่ยนะครับ สวยเดิมๆเก่าๆเลยนะพี่นะดูนะครับ นี่ครับสวยเดิมๆเก่าๆเลยครับพี่นะครับ นี่ครับพระบ้านๆเลยนะพี่นะ นี่ครับวันนี้นะไปเหมาเช่าพระที่ในอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรนะครับเป็นเจ้าของร้านทองเก่าเลยนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวมาดูมาติดตามนะว่าได้อะไรกันมาบ้างนะพี่ๆนะนี่เดี๋ยวมาส่องให้ชมนะครับ นี่ครับ นี่เป็นเจ้าของร้านทองเก่านะครับพี่นะพระพวกนี้คือเป็นพระเก็บสะสมเขานะครับแล้วก็ บางองค์เนี่ยก็เป็นพระที่เขาได้จากทำบุญนะครับแล้วก็รับจำนำนะครับรับจำนำหน้าร้านนะครับพี่นะครับ นี่ครับ ต่อมาเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกบนะครับพี่ นะครับเหรียญหลวงพ่อกบวัดเขาสาริกานะครับพี่ นะครับดูนะครับเหรียญหลวงพ่อกบวัดเขาสาริกานะครับ นี่นะครับสวยๆนะครับหลวงพ่อกบเนี่ยท่านศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะพี่ๆนะ นี่ครับ นี่เหรียญหลวงพ่อกบนะครับเอาไป700 บาทนะครับพี่นะครับ นี่เดี๋ยวให้ดูเหรียญนี้นะเหรียญนี้คือสวยมากนะพี่นะเหรียญนี้คือสวยมากเลยนะพี่นะเป็นเหรียญระฆังหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับปี16นะครับ นี่ครับสวยๆเดิมๆเลยครับพี่นะครับ นี่ครับสวยๆเดิมๆเลยพี่นะเหรียญระฆังนะครับ ปี16นะครับพี่นะครับ หลวงพ่อเกษมนะครับ นี่นะครับปี16หลวงพ่อเกษมนะครับ เอาไป700 บาทนะพี่นะ700 บาทนะครับ ต่อมาเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับเป็นเขาเรียกว่าเหรียญแตงโมนะครับ นี่นะครับเม็ดตาคมๆเลยนะพี่นะครับ ดูนะครับ นี่ครับเม็ดตาคมๆผิวลมดำเดิมๆเลยนะพี่นะ นี่ผิวลมดำเดิมๆเลยพี่ นี่ครับเนี่ยเขตขี้ฝุ่นเขตเศษขี้ฝุ่นต่างๆยังติดอยู่เลยนะครับ นี่ครับผิวลมดำเดิมๆนะเขาเรียกว่าเหรียญแตงโมนะครับหลวงพ่อเกษมนะครับ นี่ด้านหลังเนี่ยเป็นผลแตงโมนะครับเห็นไหมครับ สวยมากครับพี่นะครับสวยมากครับผิวเดิมๆเลยนะพี่นะ ผิวเดิมๆเลยนะครับองค์นี้นะครับปี17นะครับเหรียญแตงโมหลวงพ่อเกษมเอาไป800 บาทนะครับ800 บาทนะครับ แล้วได้สมเด็จวัดโพเกียบมา1องค์นะครับองค์นี้เป็นสมเด็จวัดโพเกียบพิมพ์7ชั้นไหลยกนะครับนี่เป็นพิมพ์7ชั้นไหลยกนะครับ องค์นี้ถือว่าสวยเลยนะพี่นะองค์นี้ถือว่าสวยเลยครับ เป็นพิมพ์7ชั้นไหลยกครับพี่นะครับ วัดเกตชัยโยนะครับแต่ออกที่กุวัด โพเกียบนะครับออกกุวัดโพเกียบนะครับ นี่ เป็นพิมพ์7ชั้นไหลยกนะครับ นี่ครับสวยๆเลยครับพี่ๆองค์นี้นะครับ นี่นะครับดูครับ คราบความเก่าคราบนี่มวลสารนะพี่นะเห็นไหม นี่ครับ องค์นี้นะครับเอาไป 1,000 บาทนะครับสมเด็จวัดโพเกียบนะครับ7ชั้นไหลยกนะครับ องค์ต่อมาเป็นรูปหล่อนะครับหลวงพ่อท่านคล้ายนะครับนี่ครับ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อคล้ายนะพี่นะ นี่ครับดูครับ นี่ครับรูปหล่อปั๊มนะพี่นะครับเป็นรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อคล้ายวัดสวนขันนะครับ นี่นะครับพระธาตุน้อยนะครับเขียนว่าพระธาตุน้อยนะครับด้านหลังนี้นะครับ นี่รูปหล่อปั๊มหลวงพ่อคล้ายนะครับวัดสวนขันนะครับหูปิ้นปิ้นเลยพี่ นะครับใบหูปิ้นปิ้นเลยพี่ดูนะนี่ หลวงพ่อคล้ายวัดสวนขันนะครับออกวัดธาตุน้อยนะพี่นะสวยมากครับพี่ นี่ครับสวยมากครับใบหน้าเนี่ยชัดเจนสวยมากเลยครับพี่ นี่เป็นรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อคล้ายนะครับเอาไป900 บาทนะครับพี่เอาไป900 บาทนะครับ เดี๋ยวมาลุยรูปหล่อปั๊มยาวๆเลยนะพี่นะนี่ ต่อมารูปหล่อปั๊มองค์นี้เป็นรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อพรหมนะครับวัดช่องแคนะครับ นี่ครับอันนี้เป็นรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับพี่ นี่ครับอันนี้ออกปี0708เนี่ยครับ เนี่ยครับดูครับรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ สวยๆนะครับทันหลวงพ่อพรหมนะครับนี่รุ่นนี้ออกปีประมาณ0708นะครับ นะครับ ทันหลวงพ่อพรหมนะครับ นี่ครับ ใบหูปิ้นนะครับดูครับเห็นไหม นี่ครับรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับสำหรับองค์นี้นะครับ นี่นะครับ สวยๆรอยปาดสวยๆเลยพี่ดูนะครับ นี่ครับองค์นี้ไป900 บาทนะครับพี่นะ900 บาทหลวงพ่อพรหมนะครับ องค์ต่อมานะครับเป็นรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อมุ้ยนะครับวัดดอนไร่นะครับรุ่นแรกนะครับนี่นะครับดูนะครับ นี่ครับรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อมุ้ยนะครับ สวยๆเลยนะครับพี่ๆนะสวยๆเลยนะครับ นี่ครับ เขียนว่าสามชุกนะครับ วัดดอนไร่นะครับ อะไรนี่อะไรสุพรรณบุรีนะครับ นี่ครับรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อมุ้ยนะครับวัดดอนไร่จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับพี่ องค์นี้นะครับเอาไป900 บาทนะพี่นะ นี่ครับ เอาไป900 บาทนะพี่สวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับเอาไป900 บาทนะพี่นะ สวยๆเดิมๆเลยนะพี่ นี่ครับหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่นะครับ เป็นเนื้อทองเหลืองปั๊มนะครับ นี่ เอาไป900 บาทนะครับ ต่อมานะครับเป็นรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อสว่างนะครับ นี่เม็ดตาคมๆเลยนะครับดูนะครับ นี่รูปหล่อปั๊มหลวงพ่อสว่างนะครับด้านหน้าเขียนว่าวิบูลย์นะครับ นี่ครับ รูปหล่อปั๊มหลวงพ่อสว่างนะครับสวยๆเลยพี่ นะครับดูครับ นี่เป็นน้ำเหงื่อจากนิ้วผมนะครับเนี่ย นี่หล่อปั๊มสวยๆเลยพี่นะครับดูครับ นี่ครับ ออกปี 2508 นะครับ 2508 นะครับ สวยมากนะครับพี่สวยมากเลยนะครับ นี่ครับคือรักษามาดีมากเลยนะผิวพรรณสวยๆเลยพี่นะครับ นี่ครับรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อสว่างนะครับเอาไป900 บาทนะครับ องค์ต่อมานะครับเป็นรูปหล่อปั๊มนะครับหลวงพ่อโอดวัดจันเสนนะครับ นี่เป็นรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อโอดวัดจันเสนนะครับ เดิมๆเลยนะพี่นะเนี่ยครับคราบฝุ่นคราบหิ้งเดิมๆเลยพี่นะครับ รูปหล่อปั๊มหลวงพ่อโอดวัดจันเสนนะครับรุ่นแรกนะครับพี่นะครับ นี่นะครับ สวยเดิมๆเลยพี่นะครับดูนะครับสวยเดิมๆเลยครับ นี่ครับ รูปหล่อปั๊มหลวงพ่อโอดวัดจันเสนนะครับพี่นะครับองค์นี้นะครับ นี่นะครับเอาไป900 บาทนะครับเอาไป900 บาทนะครับสำหรับรูปหล่อปั๊มนะครับ องค์ต่อมานะครับเป็นรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อเงินนะครับวัดวังจิกปี15นะครับ อันนี้วัดวังจิกปี15นะครับหลวงพ่อเงินปี15นะครับ นี่ครับสวยมากเลยครับพี่นะเป็นเนื้อทองเหลืองปั๊มนะครับ นี่ครับสวยเดิมๆเลยพี่องค์นี้นะครับ นี่สวยเดิมๆนะครับพี่ดูนะครับ นี่วอจอคมๆชัดๆเลยนะพี่นะ นี่นะครับด้านล่างเนี่ยเป็นก้นปาดอย่างนี้เลยนะครับพี่ เนี่ยเป็นก้นปาดหลวงพ่อเงินนะครับปี15นะครับ สวยมากนะครับองค์นี้ครับเอาไป900 บาทนะครับ ต่อมาองค์นี้นะครับเป็นรูปหล่อปั๊มปี15หลวงพ่อเงินนะครับองค์นี้เป็น ออกวัดบางคลานนะครับ นี่ครับ ออกวัดบางคลานปี15นะครับพี่นะครับ สวยเดิมๆเลยครับเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับองค์นี้นะครับ นี่ครับสวยๆเลยพี่ นี่ครับสวยๆเดิมๆนะพี่นะดูนะครับ นี่ครับ ด้านล่างเนี่ยมีโค้ดนะครับ นี่นะครับองค์นี้ไป900 บาทนะครับพี่นะ900 บาทนะครับ ต่อมาเป็นเหรียญขวัญถุงหลวงพ่อเงินปี15นะครับ นี่นะครับเหรียญขวัญถุงหลวงพ่อเงินปี15นะครับ สวยมากเลยนะพี่นะเหรียญนี้นะครับ โอ้โหด้านหลังเส้นเสี้ยนวิ่งเต็มเลยนะพี่นะ นี่เส้นเสี้ยนวิ่งเต็มพื้นเหรียญเลยนะครับดูนะครับ นี่ครับดูครับ นี่ครับดูครับเส้นเสี้ยนวิ่งเต็มพื้นเหรียญเลยนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับ เนี่ยเส้นเซียนวิ่งเต็มพื้นเหรียญเลยนะครับ เหรียญขวัญถุงปี15นะครับวัดบางคลานนะครับเอาไป900 บาทนะครับ เนี่ยครับเป็นชุดเขาเลยนะครับพี่นะอันนี้เป็นเหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ นี่พี่สวยๆนะครับเอาไว้ให้ ลูกคล้องได้เลยนะพี่นะเนี่ยองค์เล็กๆนะครับพุทธคุณเนี่ย ดีมากเลยนะพี่นะนี่ครับ เหรียญจอบเล็กหลวงพ่อเงินปี15นะครับ วัดบางคลานนะครับนี่ไว้ให้ลูกให้เมียคล้องได้เลยพี่นะครับเนี่ย สวยๆแบบนี้เลยพี่นะครับดูครับ นี่ครับเอาไป800 บาทนะพี่นะองค์นี้800 บาทนะครับ ต่อมาเหรียญจอบใหญ่นะครับอันนี้ไว้ให้ ตัวเองคล้องนะครับนี่ครับ เหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับดูครับ ดูเส้นคมๆเลยครับ สวยๆคมๆเลยนะครับพี่ๆ นี่ครับดูครับเห็นไหมครับสวยๆคมๆเลยนะ นี่นะครับพี่ๆดูเหรียญนี้นะครับสวยๆคมๆนะครับเนื้อเก่าๆเลยครับ เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับ นี่สวยๆเลยพี่ นะครับสวยๆเลยนะครับ เหรียญจอบใหญ่หลวงพ่อเงินปี15นะครับเอาไป900 บาทนะครับ ต่อมาเป็นพระคงลำพูนนะครับพระคงลำพูน นี่นะครับพระคงลำพูนเก่าๆเลยนะครับ นี่นะครับดูครับ พระคงลำพูนนะครับ นี่นะครับองค์นี้ไป 1,000 บาทนะครับพระคงลำพูนนะครับ องค์ต่อมาเป็นหลวงปู่ทวดก้นลายเซ็นนะครับ เนื้อนวะนะครับพี่ นี่ครับด้านล่างเนี่ย ต่อโค้ดแบบนี้นะครับอุดกิ่งด้วยนะครับ เนี่ยหลวงปู่ทวดก้นลายเซ็นนะครับองค์นี้ไป 1,000 บาทนะครับเนื้อนวะนะครับ องค์ต่อมานะครับเป็น องค์นี้เลยนะครับ นี่นะครับหลวงปู่ทวดนะครับองค์นี้นะครับ นี่นะครับหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะครับ สวยๆนะครับอันนี้ ปี05นะครับด้านหลังเนี่ยต่อคำว่าเฉลิมพลนะครับเป็นหลวงปู่ทวดฉอชิงนะครับพี่นะครับ นี่นะครับหลวงปู่ทวดฉอชิงนะครับ เก่าๆสวยๆเลยครับพี่นะครับดูครับ นี่ครับคราบเบ้าเก่าๆสวยๆนะครับตรงนี้ไป 1,200 บาทนะครับเฉลิมพลนะครับ ต่อมาเป็นเหรียญหลวง ปู่เอี่ยมนะครับเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับ นี่ครับเส้นแตกคมๆเลยครับเหรียญเก่านะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่ออีรุ่นเก่านะครับไม่ใช่รุ่นหลวงพ่ออีนะเป็นหลวงปู่เอี่ยมนะครับเม็ดตาคมๆเลยนะครับ เป็นเหรียญข้างเลื่อยนะครับพี่ดูนะครับ หลังยัน5นะครับปี2469นะครับ นะครับ เหรียญเก่าๆเลยพี่ นะครับเหรียญเก่าๆเลยครับพี่ นี่นะครับเก่าๆเลยนะครับเอาไป 1,000 บาทนะครับเหรียญนี้นะครับ ต่อมานะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับ นี่เหรียญเก่าๆสวยๆเลยนะครับ นี่เหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับ สวยๆเก่าๆเลยนะครับพี่ๆดูนะครับ นี่ครับเป็นข้างปั๊มอัดกระบอกนะครับ สวยๆเลยนะครับพี่ๆดูนะครับสวยๆเลยนะครับพี่องค์นี้นะ นี่ครับองค์นี้เอาไป 1,000 บาทครับหลวงพ่อคงนะครับวัดบางกระพร้อมสวยๆเลยนะครับ เหรียญต่อมาเป็นเหรียญ หลวงพ่ออีนะครับพี่นะหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะครับ นี่ครับสภาพใช้นะครับพี่นะกระไหล่ทองยังพอเห็นนะครับ นี่นะครับหลวงพ่ออีวัดสัตหีบนะครับพี่นะรุ่นแรกนะครับ นี่ข้างอัดกระบอกนะครับ ปี2473นะครับพี่ดูนะครับ นี่นะครับ2473นะครับเอาไป 1,000 บาทนะครับ ผมว่าแล้วทำไมผมไลฟ์ไวจังวันนี้ผมยังไม่ได้ไลฟ์แถวนี้เลย นะเดี๋ยวนะผมไลฟ์ขึ้นใหม่ๆนะพี่นะต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับ เหรียญนี้เก่าบ้านๆเลยพี่นะเหรียญนี้เก่าๆบ้านๆเลยมีเส้นรางรถไฟด้วยพี่ นะมีเส้นรางคู่ด้วยพี่เห็นไหมนี่แล้วเส้นขนแมวเส้นเสี้ยนเนี่ยคมๆเลย นี่ครับเหรียญเก่าบ้านๆเลยพี่เหรียญนี้นะ นี่ครับ นี่อันนี้น้ำเหงื่อผมแล้วเนี่ยเหงื่อที่มือนะครับ นี่นะครับดูครับสวยๆเดิมๆเลยพี่นะครับออกวัดแจ้งนอกนะพี่นะเหรียญนี้นะครับเอาไป 1,000 บาทพี่นะเหรียญบ้านๆเลยพี่นะครับ ต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับอันนี้ปี28นะครับมีต่อโค้ดนะครับ ทำย้อนยุคนะพี่อันนี้ทำเหรียญทำย้อนยุคนะครับ เล่นกันอยู่ 700-800นะครับเนี่ยเล่นกันอยู่ 700-800นะครับ นี่เผื่อมีคนชอบนะครับเล่นกัน 700-800นะครับ ต่อมานี่เลยนะครับเป็นเหรียญ เหรียญครูบาวังนะครับวัดบ้านเด่นจังหวัดตากรุ่นแรกนะครับ เหรียญครูบาวังวัดบ้านเด่นจังหวัดตากนะครับโอ้โหเหรียญสวยมากคมกิ๊บเลยพี่นะครับ เหรียญสวยคมกิ๊บเลยนะครับพี่นะครับดูนะครับ นี่ครับ นี่นะครับเหรียญครูบาวังรุ่นแรกนะครับคมมากสวยมากเลยพี่ นะครับเหรียญสวยๆแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับสวยๆเลยครับเหรียญครูบาวังนะครับ นี่จังหวัดตากนะครับวัดบ้านเด่นนะครับ นี่นะครับ เหรียญสวยๆเลยครับ นี่ครับเหรียญสวยๆเดิมๆนะครับครูบาวังเอาไป900 บาทนะพี่นะ900 บาทนะครับ ต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะครับเหรียญหลวงพ่อเงินนะครับ นี่เป็นเหรียญเสมานะครับ หลวงพ่อเงินนะครับนี่ครับ นี่ครับปี 2500 นะครับหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับพี่ ปี 2500 นะครับ เหรียญสวยๆเลยครับพี่ นะครับดูครับ ครับเอาไป800 บาทนะพี่นะ800 บาทนะครับ ต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อกวย นะครับเนื้ออัลปาก้านะครับพี่นะครับสวยๆเลยนะครับ นี่ครับเหรียญนี้ไม่มีรอยจานนะครับไม่มีรอยจานนะครับเหรียญเดิมๆเลยนะพี่นะ เหรียญหลวงพ่อกวยนะครับ วัดโคสิตารามนะครับ โอมสิทธินะครับนี่ครับ นี่นะครับสวยๆเลยนะครับพี่ๆนะสวยๆเลยนะครับ นี่ครับเหรียญอาปาก้าหลวงพ่อกวยเอาไป 1,000 บาทนะครับ 1,000 บาทนะครับ ต่อมาเป็นเหรียญ นี่เป็นเหรียญทองเหลืองนะครับเหรียญเนื้อทองเหลืองรุ่นแรกนะครับ ครับ อันนี้มีรอยจานนะครับมีรอยจานนะครับ นี่นะครับสวยๆเลยครับ นี่ครับ เหรียญนี้ไป 1,000 บาทนะครับพี่นะเอา 1,000 บาทนะครับ ต่อมาเป็นเหรียญครูบาศรีวิชัยนะครับ นี่นะครับเหรียญครูบาศรีวิชัยนะครับองค์นี้ออกปี117หรือ18เนี่ยพี่นะออกวัดสวนดอกนะครับพี่นะครับ นี่ดูแรงการปั๊มรัศมีนะพุ่งทะยานเลยนะพี่เห็นไหม นี่นะครับ เป็นเหรียญออกวัดสวนดอกนะครับพี่นะ ออกวัดสวนดอกนะครับ เอาไป700 บาทนะพี่นะ700นะครับ ต่อมาเป็นรูปหล่อปั๊มหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับก้นระฆังนะครับพี่นะครับ นี่ครับหลวงพ่อปั๊มวัดช่องแคนะครับนี่นะครับ มีเสี้ยนอยู่ในตัวหนังสือด้วยนะครับพี่เห็นไหมครับ นี่นะครับดูครับ สวยๆเดิมๆเลยนะพี่นะ สวยๆเดิมๆเลยครับดูครับ นี่ครับสวยๆเดิมๆเลยพี่ นี่ครับดูครับ ครับองค์นี้ไป 1,000 บาทนะครับพี่นะ 1,000 บาทนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับพี่นะ เบอร์โทรนะครับ 0969026829 นะครับ ID Line 0967240203 นะครับ วันนี้ต้องขอตัวกราบลาพี่ๆ FC ทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ